สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมอฟิว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าหนูน้อยของเราเนี่ยป่วยเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย คือช่วงนี้เราเจอโรคระบบทางเดินหายใจเยอะขึ้น ก็คือเรื่องปอดอักเสบค่ะสำหรับอาการของปอดอักเสบเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ ลูกๆของเราเริ่มมีอาการก็คือมีไข้ มีไอ น้ำมูก หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการหายใจเร็ว หายใจเหนื่อยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงผิดปกติได้ ไม่ว่าจะเป็นขณะที่หนูน้อยทำกิจกรรมหรือกำลังหลับก็ได้ เชื้อต่างๆที่เราเจอบ่อยๆมากเลยตอนนี้ก็คือเชื้อ อาร์ เอส วี จะทำให้เด็กเล็กเนี่ยมีเสมหะเยอะ เสลดอุดตัน มีอาการหายใจเหนื่อยหอบ หรือหายใจคืดคาด เชื้อที่สองที่เราเจอเยอะขึ้นมากก็เป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ ช่วงหลังจะเจอไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี ค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าสมมติเด็กอายุน้อยกว่า เก้า ขวบเนี่ยค่ะ ในปีแรกเราก็จะฉีด สอง เข็มต่อปี และหลังจากนั้นก็จะฉีด booster ปีละเข็มนะคะ เชื้อที่สามคือเป็นเชื้อกลุ่มโรคนิวโมคอคคัสก็จะเป็นแบคทีเรียตัวที่ค่อนข้างเด่นเลยค่ะ ทำให้เกิดการติดเชื้อในกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเด็กอายุน้อยกว่า สอง ปี ซึ่งตัวนี้เราก็มีวัคซีนแล้วเช่นกัน แต่ว่าสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องของคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักตัวน้อย เด็กอ้วน หรืออยู่ในเนอร์เซอรี่หรือ day care หรือเด็กที่อยู่ในโรงเรียน กลุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เราค่อนข้างที่จะแนะนำให้มีการฉีดวัคซีน ในโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มีคลินิกวัคซีน คลินิกเด็กดี พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ให้วัคซีนกับบุตรหลานของท่าน แล้วก็หนูน้อยของเราทุกคน เพื่อจะได้มีภูมิต้านทาน ป้องกันโรค แล้วก็โอกาสที่จะติดเชื้อและมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงก็จะได้น้อยลงด้วยค่ะ